สายเติม number one ทางซ้ายฮะ เอ้ยไม่ใช่ครับ ทางขวาเห็นไหมครับ ดูนับทางขวาสุดน่ารักของเรา ผมก็เหนื่อยนะ ถ้าทีมหนูไม่สามัคคีผมก็จะเริ่มปวดหัว แบบเหมือนแบบผมเก็บความเครียดไว้อะ ผมเก็บความเครียดจากการเล่นแล้วแพ้อะ ผมเล่นแพ้หลายตาแล้วผมก็เก็บกดความเครียดไว้จะทำให้ผมรู้สึกปวดหัวหนักมากเลย ผมก็เลยจะต้องคว้าชัยชนะมาให้ได้อะ แล้วนี้ท็อฟฟี่ใส่เฟิร์สใส่เบล
Welcome to Tom and Jerry Chase.
สาว คุณจะต้องเติมหนักหน่อยนะ คือถ้าแบบคุณอยากได้ skin สวยๆอ่ะ คุณจะต้องเสียเงินทั้งหมดในการเติมเพชรเพื่อที่จะให้ได้ skin สวยๆแบบนี้มานะ สายเติมอ่ะเขาอยากได้ skin สวยๆอ่ะ แต่ผมสายฟรีอ่ะ ผมสายฟรีผมก็เลยไม่ค่อยเติมเท่าไหร่ ส่วนมากแล้วผมไม่ได้เติมหรอกครับ ผมก็แค่รออย่างเดียวครับ ผมก็แค่รออย่างเดียว พรุ่งนี้ก็เดือนใหม่แล้วครับ เดือนใหม่ แมวใหม่ก็จะเข้าครับ เดือนใหม่ปุ๊บแมวใหม่ก็จะเข้ามาปั๊บ แมวใหม่อาจจะเป็นเคสหรือไม่ก็คูเปอร์นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวใดตัวหนึ่งอย่างเช่นคูเปอร์เข้ามาอาจจะมีบอสที่พี่สไปค์เขาไปดื่มเครื่องดื่มลึกลับ แล้วพี่สไปค์ก็กลายเป็นอสูรกายนะครับ คือเราสามารถที่จะเลือกเล่นได้ว่าเราจะเล่นตัวละครแมวหรือตัวละครหนู และจะต้องช่วยกันเอาชนะ บอสนะ คือต้องเป็นทีมเวิร์กอะครับ คือถ้าคุณไม่ได้เล่นเป็นทีมเวิร์กเนี่ยมันจะทำให้แบบแย่มากๆ ที่ผมจะ อุ๊ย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 ตกใจ เดี๋ยวผมมองไกลก่อนละกัน ให้เห็นชัดเจนเต็มๆสองลูกหูลูกตา <laughs> ผมชอบอัพ skill อีกตัวเป็นอย่างแรกอะ ก็ไม่ได้ตายครับ ต่อให้ทำลายเกาะได้ก็ยังไม่สามารถที่จะทำลายจิตใจของ pro player ได้ ไม่ สวยครับ ผมมาชี้นะ อย่าเพิ่งปาแมวมีก่อนนะใจเย็น ก็ผมบอกอยู่ว่าอย่าเพิ่งปา <laughs> ผมแกล้งแมวรัวๆเลย เดี๋ยวแมวก็จะมาแกล้งผมคืน แต่แน่นอนว่ามันเป็นไปไม่ได้เลย เพราะผมน่ะเชี่ยวชาญมาก เรื่องการจุกหรือหนีแมวผมน่ะเชี่ยวชาญอันดับหนึ่งเลยนะ เพราะส่วนมากแล้วผมนั้นไม่ค่อยจะได้ทำไม เพราะบางครั้งนั้น ผมนั้นก็มักที่จะทำตัวสนุกสนุก
A wedge of cheese has been pushed through.
เออหอมหอมมันมีลูก มีคิดถึงพี่ไอ้นี่ไปกินหมูย่างนี่
ไม่
อืม อืมอืมหอมจังเลยกินไหมเดี๋ยวพี่ไอเอาให้
Retreat.
ไม่
ไม่เอาเหรอ
ไม่ไม่ไม่
อืม พี่ไอขอตัวนี้ไปเลี้ยงได้ไหม
ไม่
มันชื่ออะไรนะ
ไม่ช็อกโกแลตมันเอาไว้เป็นแม่พันธุ์ของชิวาว่า
เหรอ
ค่ะ
ทำไมหนาเปลี่ยนหนองจี๊ดอ้วนขึ้นหรือเปล่า
<laughs> โอ้ย โหทุกคน จะตาย โชคดีนะมันฮิวเลือดได้ โชคดีนะอัพ skill ติดตัวเลเวล2ไม่งั้นได้แตกอะ ไม่งั้นผมคงจะกลายเป็นโจ๊กละ ว่าโจลี่กำลังสู้กับแมวนะครับ พี่โจนะพี่โจรสลัดของเรา พี่ชืนหัวร้อนแน่เลยอะ ถ้าผู้เล่นได้เล่นกับคนอย่างน้อยชีวิตแล้วก็ความหัวร้อนจะมา แมวน่าจะไปหาสองคนนั้นนะ ใช่ไหม แต่ไม่ใช่หรอก ผมต้องอัพ skill ตัวเลเวล3นะ เพราะถ้าผมไม่อัพเนี่ยมันก็จะแบบแย่มาก ผมไม่อัพ skill ติดตัวก็จะทำให้แบบมันยากขึ้น อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออมาเลย ระเบิดระเบิดพอดี